สวัสดีครับครูเบลนะครับ คลิปนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่า แพดเดิลของเปียโนเนี่ยทั้งสามอันข้างล่างเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากง่ายสุดนะครับ อันขวาสุดเลย อันขวาสุดนี้ชื่อ Sustain Pedal นะครับ Sustain ก็คือ Pedal ที่ทำให้เสียงกังวานนั่นแหละเปียโนจะมีสายใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีตัวอุดสายไว้เป็นสักหลาดนะครับ อุดเอาไว้นะไอการเหยียบอันเนี้ยมันทำให้ตัวอุดสายมันเปิดนะครับ พอมันเปิดปุ๊บทำอะไรคราวนี้เสียงมันจะค้างหมดเลยเนี่ย ถ้าเป็นเปียโนไฟฟ้าเราจะเจอ แพดเดิลอันเดียวใช่ไหมเป็นตลับบ้างเป็นแท่นๆบ้าง นั่นแหละคือจะเปรียบเทียบเท่ากับอันขวาของแกรนด์เปียโนนะฮะ คราวนี้ในสิ่งที่หลายคนอยากรู้นะครับ ที่เหลือไว้ทำอะไร เอาอันซ้ายก่อนนะครับ อันซ้ายนี่คือชื่อทางการของมันคือ Una Coda นะครับ Una Coda ใช้เท้าซ้ายเหยียบนะ คือเปียโนอ่ะมีสามสาย อย่างผมกดตัวโดตัวเดียวค้อนมันจะไปชนกับโน้ตสามสาย ซึ่งสามสายเนี่ยมันเป็นตัวโดตัวเนี้ยที่ได้ยินนะนะเนี่ยสามสายเสียงสามสายนะฮะ แล้วพอเรากดเหยียบแพดเดิลซ้ายเข้าไปปุ๊บ ค้อนนะฮะ มันจะเลื่อนไปทางขวาหรือทางบางรุ่นก็ทางซ้ายนะครับ ทางขวาหน่อยนึง ให้ค้อนอ่ะมันจากโดนสามสายเหลือจะสองสาย ให้ให้โดนสายน้อยลง เสียงมันก็จะแบบจากดังๆมันก็จะเบาลง พูดง่ายๆคือมันเป็นตัวที่ทำให้เหยียบแล้วเบา soft pedal อะไรเงี้ยนะ ชื่อเล่นๆ soft เนี้ย เหยียบแล้วทำให้เบานะครับ เดี๋ยวให้กล้องมาจับใกล้ๆคีย์นะฮะ คือครั้งแรกที่ผมดูนะ ดูคีย์นะ ครั้งแรกที่ผมเหยียบแล้วมันเป็นอย่างนี้ ปึ๊ก เห็นไหม กึกกึกกึก คีย์มันสลับนะ กล้องไม่ได้สั่นนะครับ กึกกึก ครั้งแรกที่ผมเหยียบในชีวิตนะ ผมมาเหยียบแล้วปึ๊บ ตกใจมาก เฮ้ย เปียโนตัวนี้มันมันเสียเหรอทำไมเหยียบแล้วมันไม่แน่น ทำไมเหยียบแล้วคีย์มันเลื่อนได้ คือมันเป็นกลไกของเขาครับ อย่างที่บอกคือเนี้ยสาย อันเนี้ยค้อน เวลาที่เหยียบปุ๊บ ค้อนมันจะเลื่อนไปทางขวา ถ้าตัวเนี้ยเลื่อนไปทางขวา แล้วเวลาชนกับสายเนี่ย มันก็จะโดนแค่สอง สองสายจากสามสาย เสียงก็จะเบาลง soft ลงหน่อยนึงนะครับ เรามาลองฟังเสียงเวลาที่เหยียบนะครับ ใช้เท้าซ้ายเหยียบนะฮะ อันนี้เอาไม่เหยียบกันนะ ไม่เหยียบถ้าเหยียบ อ่า นี่ถ้าเหยียบนะครับ เหยียบเท้าซ้าย ป้าใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อเราต้องการความเซนซิทีฟของเสียงให้มันเบามากๆ อย่างเช่นแล้วเบาๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เหยียบนะ เสียงมันจะหนากว่าเดิม เสียงมันจะหนากว่าเดิมหน่อย อันสุดท้าย อันกลาง อันกลางเนี่ยสำหรับแกรนด์เปียโนกับเปียโน upright ที่เป็นเปียโนไม้เหมือนกันแต่เป็นแบบแนวตั้งนะฮะ อันกลางจะไม่เหมือนกันนะครับ มาดูที่ของแกรนด์กับของจริงเป็นอย่างนี้ มันจะใช้เท้าขวานะครับ ใช้เท้าขวาเหยียบ มันจะคล้ายๆอันขวาเลย อันขวาคือเหยียบแล้วมันจะค้างหมดใช่ไหม แต่ถ้าอันกลางนะครับ เหยียบแล้วกดคอร์ดลงไป มันจะค้าง แต่อันต่อไป จะสั้นอ่าอันชื่อมันชื่อ Sostenuto นะครับ Sustain อันขวา อันกลาง Sostenuto ก็คือมันเหมือนค้างแค่อันที่เรากดวินาทีที่เรากดผ่อนไป เนี่ยแล้วเหยียบ กดแล้วเหยียบสวนเข้าไป กดเหยียบ ปล่อยค้าง แล้วก็สั้นเลย เนี่ยแต่ถ้าผมเหยียบอันขวานะครับ เนี่ยเสียงมันจะค้างหมดถ้าเป็นอันขวา ใช้เมื่อไหร่ ใช้ในเพลงคลาสสิกซึ่งไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ เพลงป๊อปนี่ตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ได้เจอ แทบไม่ได้เจอเลย ไม่ได้เจอกันเลยนะสำหรับ pedal กลางสำหรับเพลงป๊อป แต่คลาสสิกก็เจอบ้าง เพลงที่มีเครื่องหมายที่ต้องการให้แบบเล่นอะไรนะ ลากทิ้ง fermata แล้วก็มี staccato นะครับ สรุปแล้วมันเป็นอย่างนี้ ขวาลากเสียงยาว ซ้ายเบาลง ทำให้เสียงมันเบามากกว่าเดิม ส่วนอันกลางอันกลางคือวินาทีที่เหยียบ จะค้างแต่นอกจากนั้นจะสั้น นะนะครับ อันนี้คือทั้งสาม pedal ก็น่าจะหายสงสัยนะครับสำหรับกลไกของแกรนด์เปียโนคราวนี้แถมครับ ถ้าเป็น upright นะครับอ่ะมาดูด้านนี้ ถ้าเป็น upright Pedle ก็สามอันเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่างแค่อันกลางนะฮะ อันกลาง อันขวาเนี่ย ก็เหมือนเดิม ลากยาว แต่อันนี้อันซ้ายเนี่ยแทนที่จากแกรนด์เปียโนของเราเอ่อเลื่อนค้อนมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็จะโดนสายน้อยลง อันนี้จะใช้อันนี้เป็นสายแนวตั้งใช่ไหมสายแนวตั้งค้อนจากระยะเหวี่ยงอยู่เท่านี้ ระยะเหวี่ยงมันจะใกล้เข้าไปอีก มันทำให้แรงกระทบกับสายมันน้อยลง ถ้าเหยียบปุ๊บไอ้ไอ้ค้อนมันจะเข้าไปใกล้สายมากขึ้น มันก็จะทำให้เสียงเบา นี่คือทำได้อย่างเงี้ยครับ เพราะมันเป็นแนวตั้งไง เป็น upright นะฮะ นี่เหยียบเหยียบ pedal ซ้ายนะครับ เสียงก็จะบางๆ แต่คีย์มันจะไม่กึกๆไปทางทางขวานะครับ มันจะเป็นการที่คีย์มันเบาลงไปเองอะจากคีย์หนักๆกลายเป็นคีย์เบาไปเลยเพราะเหยียบเหยียบซ้ายแล้วค้อนมันเข้าไปใกล้แล้วน้ำหนักการกดมันจะเบาลงไปด้วยนะครับ นี่คือสองอันยังเหมือนเดิม แต่อันกลางสำหรับ upright นะครับ ออกแบบมาเพื่อเอาไว้เล่นในบ้าน เนื้อที่ไม่เยอะบางทีเราซ้อมเปียโนกลางคืนอย่างเงี้ยข้างบนนอนกันแล้ว เราเล่นอยู่ข้างล่างเสียงมันดังขึ้นไปข้างบน ก็เลยต้องมี pedal กลางทำ pedal กลางขึ้นมาเพื่อให้เสียงมันอ่าเพื่อให้เสียงมันเบาจะได้ซ้อมส่วนตัวได้ ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการเล่นนะ ไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นบนเวทีต้องเหยียบ pedal กลางให้เสียงเบาไม่ใช่นะครับ อันเนี้ยพอเหยียบ pedal กลางปุ๊บอันเนี้ยเสียงมันจะเอ่อมันจะมีสักหลาดครับสักหลาดจะไปอุดสาย คือค้อนอยู่นี่สายอยู่นี่ใช่ไหมจะมีสักหลาดมาคั่นกลางปุ๊บมันก็จะอูอี้เหมือนเรา เสียงมันก็จะแบบเสียงมันก็จะออกไม่ชัดทำให้เสียงมันไม่ดังนั่นเองเอาไว้ซ้อมส่วนตัวไว้ในห้องไว้อะไรไม่ไม่ต้องการให้รบกวนคนอื่นในเวลาที่คนอื่นเขาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือ แพดเดิลกลางอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรแต่ผมเรียกปกติผมเรียกว่า mute mute คือเหมือนเราปิดเสียงรีโมทอะปิดเสียงแต่ภาพยังมี mute เป็นการ mute ไม่ได้เกี่ยวกับมันจะไม่เหมือนกับของแกรนด์เปียโนนะของแกรนด์เปียโนจะเป็น sostenuto ก็คือนั่นแหละเป็นกลไกเหยียบแล้วก็ที่เหลือจะสั้นแต่นี่เหยียบไม่เกี่ยวกับการเร่งเหยียบเพื่อต้องการให้เสียงมันเงียบแล้วเราจะซ้อม สองอันนะ เนี่ยเดี๋ยวอันแพดเดิลอื่นก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ แต่ต้องการให้เสียงมันเงียบเฉย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือแพดเดิลกลางของ upright จะต่างกับของแกรนด์เปียโนนะครับแค่อันกลางและส่วนอื่นๆก็เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับเรื่องของแพดเดิลก็น่าจะหายสงสัยนะครับสำหรับสามแพดเดิลข้างล่างว่ามันมีไว้ทำไมมันใช้ยังไงบ้างอันนี้คลิปนี้ก็น่าจะเคลียร์นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณร้าน Kawai ที่ Central Festival East Ville ด้วยนะครับที่ ให้สถานที่ในการถ่ายทำคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ